ออกเขียวอ่อนเขียวเข้มออกดำออกชำออกเทาออกข้ามน้ำมนต์มีชั้นน้ำมนต์ด้วยนะอ่าเห็นไหมครับหูแตะมาที่หัวไหล่ชัดเจน นะครับอ่านิ้วมือเห็นไหมครับ คู่กลางเนี่ย คู่กลางแฟนเพจสังเกตไหมครับมันจะตีคู่มาเดี๋ยวผมว่าผมชอบ ชอบโน้ตให้แฟนเพจได้ดูมันจะได้จินตนาการคือนิ้วมือเนี่ยแต่พระปิตาเนี่ยแฟนเพจจำเลยพยายามจำนิ้วให้แม่นนิ้วนี่สำคัญที่สุดเลยนิ้วนิ้วแม่นนึคือหนึ่งเนื้อสำคัญที่สุดเนื้อพิมพ์สำคัญหมดแต่นิ้วก็สำคัญมากๆถ้าเราจำนิ้วได้ผมจะให้ลักษณะ นิ้วมีสิบนิ้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตวาดให้ดูเลยแล้วกันนะ นิ้วคู่กลางแฟนเพจสังเกตป่ะมันตีคู่มา ปลายเนี่ยมันจะเฉียงมาคู่กันอย่างนี้ แล้วแต่ละนิ้วก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวเองแต่คู่เนี่ยคู่ตรงกลางมันจะเป็นแบบนี้ อ่า สวัสดีทั้งสี่สี่ท่านนะครับ เห็นไหมครับคู่กลางมันเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ อ่าคู่กลางมันจะเป็นอย่างที่ผมบอกเห็นไหมครับ อ่า ตรงและตวัดคู่กันมันไปเอียงไปคู่กันนะและดูแต่ละนิ้วจะมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยเราจำเนื้อจำทรงนี่ตะกรุดไหมครับตะกรุดเนี่ยมันโผล่อยู่นี้ อ่า นะครับเนี่ยเกศานะเดี๋ยวผมให้แฟนเพจดูนะครับ เนี่ยเกศาหมดเลยนะครับ อ่า เนี่ยดูเนื้อนิ้วนิ้วเท้านะครับดูแขนดูเนื้อแตะมาที่หัวไหล่เนื้อเห็นไหมครับ เนื้อเนี่ยจำให้แม่นนะครับเนื้อพิมพ์เนื้อเนี่ยจำให้แม่น เนี่ยครับอันนี้ก็ดึกหนาอยู่ปานกลาง นะครับไม่หนามากนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็น หลวงปู่โต๊ะข้างบนเนี่ยจะติดแบบเนี้ยไม่ถึงกับชัดมาก ยันตีนิสิเหว่าพระดุลพีมุมเนี้ยชอบมีขี้พับขึ้นมาบางองค์ก็มีบางองค์ก็ไม่มีถ้ามีขี้พับก็ก็ช่วยกันพิจารณาเนี่ยเกศาหมดเลยนะครับเนี่ยเป็นองค์นี้เป็นสิบเส้นเลยนะครับก็ถือว่าเป็นความพิเศษ มิลิเต็ดนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตตีกล้องให้ดู ไปกันช้าๆครับแฟนเพจแฟนมีให้ดูถึงสามรายการนะครับ อ่า นี่นะครับ เห็นไหมครับ ดูมือเห็นไหมครับคู่กลางตีคู่กัน เอียงทางซ้าย ดูนิ้วแต่ละนิ้วมีเอกลักษณ์แต่ละนิ้วไม่เท่ากันนะครับมีความยาวไม่เท่ากันมี มุมเอียงไปเอียงมาไม่เท่ากันเห็นไหมครับ โหแตะมาที่ของไหล่ดูเนื้อนะครับถ้ามีคราบเนี้ยดูง่ายมากๆเลย นะครับเนี่ยนิ้วเท้านี่ครับ เนี่ยดูพระดูเนื้อในตะกรุดเนี่ยมันโผล่อยู่องค์นี้มันไป มันไปหลบอยู่ข้างในเห็นไหมครับ อ่ะโอเคนะครับแล้วก็เกศาหลวงปู่ก็มีเยอะนะครับตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมไม่ดูครับ นี่นะครับอ่า เกศาหลวงปู่เนี่ยก็มีทั้งสีน้ำตาลนะครับมีทั้งสีขาวนะครับอ่าสีดำนะครับมีหลายสีนะครับมีสามสี่โซน นี่ครับเกศานั่นเลย เนี่ยถ้ามีคลิปพับอย่างนี้ก็พิจารณาดูง่าย นะครับ อ่า โอเคนะครับ ต่อไปนะครับให้ชมองค์ที่สองเนี่ยองค์ที่สองแม่ความหนามันก็มีหลายมีมีหลายขั้นมีมีหนามีบางเห็นไหมครับอันนี้หนาหน่อย นะครับ อ่า นี่นะครับ เห็น อ่าเดี๋ยวผมให้ชมตะกรุดก่อนเห็นไหมครับองค์นี้ก็โผล่ชัดเจนเป็นงานแปลกตั้งขาวอมเหลืองนะครับ ตะกรุดเนี่ยจะอยู่ตรงไหนก็ได้หรือไม่โผล่ก็ก็ก็อยู่ด้านในองค์พระก็มีนะครับ อ่าดูมือไหมครับ มือจะเป็นเอกลักษณ์นะครับ เนี่ยพยายามจำมือเนี่ยโห จำผงใบลานจำโซนพระตอนนี้เนื้อพระเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับเนื้อพระเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับวันนี้วิวัฒนาการเอาพูดตรงๆนะครับพระเก๊มันก็เลียนแบบมาเรื่อยๆนะครับแต่จริงๆมันก็ยังแยกได้นะครับแยกได้สบายแต่เพียงแค่ว่า เราต้องดูที่เนื้อพระเป็นสำคัญนะครับพิมพ์และเนื้อเนี่ยไปคู่กันเลยตอนนี้ให้ความสำคัญเท่ากัน นะครับซึ่งตรงนี้แฟนเพจอาจจะต้องเรียนรู้เพราะพระมีหลายโซนมาก นะครับมีแช่น้ำมนต์นะครับมีโซนธรรมดาอ่าโซนออกเขียวโซนออกฉ่ำแก่ตั้งอิ่วมีหลายโซนมากนะครับอ่านะครับมีพับนี้นิดหน่อย อ่าองค์นี้ก็มีกระสายไหมครับอ่า หลายเส้นเหมือนกันนะเนี่ยเออเนี่ยผมก็ยังดูไม่ละเอียดนะครับ ตอนเช่ามาก็ดูแป๊บเดียวไวๆ นะครับอ่าองค์นี้ก็น่าจะหลายเส้น นะครับ อ่า ให้ดูเส้นด้านข้างมั่งครับ ก็จะมีเส้นลายตัดเล็กๆนะครับจากซ้ายมาขวาเบาๆนะครับ อ่าเดี๋ยวดูองค์นี้นะครับองค์นี้เนี่ยจะเนื้อเจาะ เข้มขึ้น นะครับ เนี่ยองค์นี้มีคลิปตรงนี้ก็จะช่วยพิจารณาได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับองค์มีมีมีก็มีไม่มีก็มีนะครับอาจจะพลิกหลัง นะครับแม้องค์นี้จะคลิปตรงนี้ไม่ชัดก็มีอ่าเนี่ยครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ ยันตีสิงเหวัดประดู่จิมพีนะครับอ่าเดี๋ยวผมเข้ากล้องให้ดู เห็นไหมครับ จำพิมพ์จำตัวหนังสือจำเนื้อนะครับจำฟอนต์บางองค์ไม่มีเกศาก็ไม่เป็นไรนะครับไม่มีเกศาก็มีนะครับ อ่า บางองค์ก็มีเส้นสองเส้นมีเยอะยิ่งมีเยอะก็มีก็ถือว่าพิเศษละกันเนาะอืม แต่ยังไงก็ต้องเอาความสวยมาก่อนนะแฟนเพจ อ่าดูตะกรุดนะครับ ขาวอมเหลืองแปลกตังมีผิวกลับไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะว่าเป็นตะกรุดเงินในเกศาสามองค์นี้ถือว่ามีครบฟอร์มเลยมีเกศาทุกองค์นะครับนี่มีคราบอิ่วๆขึ้น นะครับดูนิ้วมือนะครับ ชัดมากนะครับอ่าด้านบนนี้เป็นรอยจากเนื้อไม่ประสานกันเฉยๆนะครับแต่ไม่ไม่ได้เป็นไรไหมครับ อ่าถ้าเคยเจออย่างนี้ไม่ต้องตกไม่ต้องคิดอะไรครับนี่เป็นรอยเนื้อไม่ประสานกันไม่ได้หลุดจากกันนะครับ อ่า อ่าโอเคครับภาพ
ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านต้องการขายนะครับ มาทางไลน์นะครับ ให้กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้ว ไอ ดี ไลน์นะครับให้พิมพ์คำว่า S I P I T I สามหนึ่ง แล้วก็กดค้นหาครับ แล้วกดแชท ส่งรูปมาได้เลยทางนี้นะครับ